สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ พบกับผม BubbleBoom ครับ วันนี้อยู่กันในเกม GTA V ROLEPLAY ในเมือง Midnight Racing นะครับ วันนี้จะพามาขับรถ โฟล์คลิฟต์ฮะ ทำงาน ขนตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ ได้ตู้แล้วประมาณ 2,000 ครับ ก็ ไม่เร็วครับ มันก็ขนอยู่แค่ข้างในเนี้ย ไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลฮะ แต่รถมันช้านิดนึง ทำใจหน่อย ขนต่อได้ยาวๆเลยครับ ก็ มันทำไปเรื่อยๆเลยฮะ อันนี้ จนกว่าเราจะเหมือนแบบพอใจหรือเปล่า ได้ตู้ประมาณละ 2,000 โดยประมาณนะ เหมือนจะเลย โคตรช้าเลยรถอันนี้ คือ คนที่ใจร้อนไม่เหมาะกับทำงานนี้เลยจริงๆฮะ รถมันช้ามากๆ เนี่ยได้ประมาณ1,000กว่าบาท 2,000 ก็แล้วแต่งานนะฮะ แล้วแต่รอบครับ ประมาณนี้ แต่ผมว่ามันก็ไม่ต้องวิ่งไหนไกลดีฮะ ก็อยู่ประมาณตรงนี้ แค่นี้เลย เอาอันไหนเนี่ย ทำไมมันเรียงตู้เงี้ย เอาไงล่ะทีนี้ สวยแล้วครับ เจอตู้แบบนี้ ดันเองเหรอ ยกก็ไม่ได้ฮะ อ้าว สวยเลย ทำไงล่ะครับทีนี้ โอเค อันนี้เราเลิกละ เราจะไปทำอย่างอื่นดีกว่า ตู้นี้เอาไม่ได้ ขอล้มเลิกครับ ล้มเลิก ล้มเลิก อันนี้ ล้มเลิกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูงานอื่นที่อุ้ย มองไม่เห็นป้ายฮะ คือ เอ๊ะ แล้วมัน เสร็จยังไงอะ ลงจากรถไม่ได้ เอาละ เอาละสิ เอาละสิ ประเด็นคือผมจะเลิกยังไงอะ อ่ะ เออผมจะหยุดทำงานยังไงอ่ะ ไม่ได้ดูด้วย สวยแล้วหยุดไม่ได้ เข้าไปเก็บรถ หรือเปล่า ก็ไม่ได้ครับคุณผู้ชม สวยแล้วครับลงจากรถไม่ได้ด้วย เอาลงได้นี่หว่า อ้าวเมื่อกี้ทำไมลงไม่ได้ ผมละงง เฮ้ยกินข้าวก่อนครับ เรา เราจะคืนรถยังไงวะ เพื่อจบอ๋อนี่ต้องมาจบนี่ ออกเวร อ๋อโอเคเข้าใจละ ที่เราไม่กดออกเวรนะ ขับรถบรรทุกดีกว่าครับ เออรถบรรทุกเขาขับกันยังไงล่ะ ข้างในนี่หรือ แล้วยังไงอ่ะ ไม่เคยด้วย อันนี้ไง เก็บรถก่อน เลเวอร์ อ๋อเหมือนเราจ้างคนขับรถได้นี่หว่า เนี่ยเหรอไม่ได้ คืออ๋อ เราต้องซื้อรถก่อนหรอ เหมือนต้องมีรถก่อนหรือเปล่า Start job โอเคช่างมันครับอันนี้ ผมจะไปทำอันนี้ต่อ อันนี้เราไม่รู้จริงๆฮะเดี๋ยวเราค่อยมาศึกษานะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอทำอันนี้ต่อแล้วกัน แป๊บนึงนะครับผมขออนุญาต เราจะทำไงต่อดีนะ งานนี้ ขับรถบรรทุกผมยังไม่เคยขับไงผมอยากลองเหมือนกันแหละ ขับยังไงผมขอ อ่านก่อนนะ ขับรถบรรทุก ส่งของ ไปตามจุดในแมปข้างล่างเลือกหัวข้อธนาคาร กดฝากเงิน ธนาคารหัวข้อ รถแต่ละราคามีความเร็วที่แตกต่างกันกด รถ กดรูปรถเพื่อเลือกขับ กดงานเหรอ เช็ค skill ของตัวเองได้ที่เมนูนี้ เมื่อขับรถจบเงินจะเข้าในธนาคาร รถบรรทุกหากต้องการนำเงินออกให้กด เพื่อถอนเงินโอเค ขอไปดูอีกทีครับ ข้องใจว่ะ พี่ชาย
ครับพี่ ว่าไงครับ
เอ้ยขับรถบรรทุกนี่มันขับกันยังไงครับ
รถบรรทุกอันนี้เหรอ
ครับ
ผมให้บอทขับให้ครับพี่ เห็น
ถ้าให้บอทขับนี่เราต้องทำยังไงครับ ให้บอทขับนี่ทำไงครับ เราต้องมีรถก่อนเหรอ
ผมก็ให้เพื่อนทำให้อีกทีครับพี่ผมก็ลืม
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองมั่วดู
ครับเห็นว่ามันต้องซื้อรถก่อนนะครับ
อ๋อต้องซื้อรถก่อน
ใช่ครับ
เราก็ต้องไปซื้อที่ ร้านขายรถในเมืองนู่นเหรอฮะ
ในนี้น่าจะมีให้เลือกนะครับพี่ลองดูลองหาดูครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ ผมไปละ
ครับผมขอบคุณครับ ก็คือเราต้องซื้อรถ ขั้นแรก ขั้นแรกเราต้องซื้อรถนั่นเองครับ แล้วทีนี้ถ้าเราซื้อรถกากๆเราก็จะได้งานกากๆหรือเปล่านะ เริ่มซื้อจากคันนี้ก่อนไหม ไม่เสียหาย แต่เราไม่มีตังค์ อ๋อเออ เราต้องมาซื้อนี่แล้วล่ะ เราไปกดตังค์ก่อนไหม เหมือนเขามาเอามารับเงินกันนะตรงเนี้ย นี่ก็น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้วผมไปวิ่งนี่ก่อน โอ้ ได้หรือยังนะขอดูก่อนนะ กดผิดที่ ได้แล้วครับ เรากลับโปรไฟล์กันเลย ผมจะต้องมา เกี่ยวกับเรื่องรถบรรทุกให้ได้ ข้องใจมาก แต่เหมือนเขาจะจ้างบอทกันแล้วเขามาเก็บเงินน่ะ น่าจะเงินดีนะผมว่า กระตุกเฉย เอ้ย สวยละ โดนหักตังค์อีกแล้ว เอ้า เอ้ยแต่จะไม่ได้ตังค์แล้วล่ะ งานนี้ กวาดให้หมด โอ้ บัมเบอร์แมนมา แล้ว มาทั้งรถแข่งก็มาตอนนี้โอ้ไม่ทันละไม่ทันสักอย่าง ไม่ทันแน่ๆเลยว่ะ เออ เออเลย สวยสวยสวย เออตกไปนี่เลย อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย รถพังครับ วิ่งฟรีอีกแล้วครับ โคตรเซ็งเลยว่ะ เฮ้ยวิ่งฟรีครับวันนี้